ดีเพื่อนๆที่ใช้รถนะครับ วันนี้ผมมี อีกหนึ่งจ็อบนะครับ เป็นของ Toyota Commuter เครื่อง 2.7 นะครับ เครื่อง 2.7 เนี่ยจะใช้อยู่ รู้สึกจะ3รุ่นใช่ไหมครับ มีรถตู้คอมพิวเตอร์ มี Vigo แล้วก็มี Fortuner นะครับ ในส่วนของตัว Innova เนี่ยจะเป็นเครื่อง 2,000 นะเป็นเครื่อง 1TR นะครับ ตัว 2.7 จะเป็นเครื่อง 2TR นะครับ แต่รูปร่างหน้าตาเหมือนกันเด๊ะเลย นะครับ ฉะนั้นอะไรบางตัวก็จะใช้ร่วมกันได้นะครับ บางตัวใช้กันไม่ได้เลยนะครับ รถคันนี้เกิดปัญหาก็คือเกิดความร้อนขึ้นสูงนะฮะแล้วก็เครื่องเดิน ไม่ค่อยจะดีนะครับ เครื่องเดินไม่ค่อยดีเดี๋ยวทำความเข้าใจนิดนึงหมายถึง พอมันติดเครื่องแล้วมันเดินเครื่องนะฮะมันเดินเครื่องก็คือเดินเบาเนี่ยมัน ค่อนข้างที่เดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะสังเกตได้นะครับว่าเวลาเครื่องเนี่ย มันเกิดความร้อนขึ้นสูงเนี่ยมันจะ ทำลายทุกอย่างนะครับความร้อนขึ้นเนี่ยมันจะทำลายทุกอย่างนะฮะลิ้นพันกันเลยนะครับ คือพวกซีลต่างๆเนี่ยมันก็จะเสื่อมสภาพนะเพราะว่า รถคันนี้เนี่ยเกิดความร้อนสะสมมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะทำลายพวก โอริงนะครับพวกประเก็นอะไรเนี่ยมันเสียหายนะครับ ซึ่งความเสียหายของมันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ การที่เราขับรถด้วยนะครับ ถ้าเราขับรถไม่ดูเกจความร้อนเนี่ย ปล่อยให้มันขึ้นสูงๆไปตลอดนะครับ จนเครื่องยนต์น็อกดับเนี่ยมันก็จะทำความเสียหายรุนแรงนะครับ ผมจะทำแยกออก EP นะฮะ EP นี้เนี่ย เป็นความเสียหาย ระดับเบื้องต้นนะฮะอันนี้คือเบื้องต้น เดี๋ยวเราจะไปดูความเสียหายระดับรุนแรงเลยนะ เป็นรถ รุ่นเดียวกันแต่คนละคันนะฮะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ สังเกตได้นะครับที่มัน เกิดความร้อนเนี่ยเพราะว่าปั๊มน้ำมันเสียนะฮะ ปั๊มน้ำนี่เป็นหัวใจหลักนะครับในการ ระบายความร้อนนะครับ ก็คือมันจะ หมุนเวียน น้ำร้อน ไปสู่หม้อน้ำ ในส่วนของหม้อน้ำเนี่ยมันก็จะมีพัดลม นะพัดลมไม่ว่าจะเป็นฟรีปั๊มหรือว่าฟรีเบสนะหรือว่า ในรถคันนี้จะเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับ พัดลมไฟฟ้าก็จะระบายความร้อนออกจาก หม้อน้ำซึ่ง หม้อน้ำจะได้รับความร้อนจากน้ำ นะครับ ฉะนั้น หัวใจหลักของการระบายความร้อนนะ ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกับพัดลมหม้อน้ำเลยนะครับก็คือปั๊มน้ำนะครับ ในส่วนของฝาสูบนะครับ ฝาสูบถ้าเกิดความร้อนสูงเนี่ยมันจะ ผิดรูปมันจะโก่งนะครับโก่งผิดรูปก็จัดการทำนะ ฝั่งซ้ายมือ คือฝาสูบที่ผมรื้อออกมานะครับ ก่อนที่ผมทำนะฮะฝั่งขวามือคือฝาสูบที่จัดการทำมาแล้วนะครับมันก็ จะ ทำหลายอย่างเลยนะฮะถ้ามันเกิด overheat ขึ้นมานะฮะหรือว่าเกิดความร้อนสูงขึ้นมานะครับ สิ่งหนึ่งนะฮะที่ จะทำให้เรารู้ได้ไงว่าเครื่องยนต์เราเกิดความร้อนขึ้นสูงนะครับผมบอกหลายครั้งเลยนะครับ1แอร์จะไม่เย็นนะครับ ถ้ามันร้อนหนักๆมากเนี่ยมันจะมีเสียงเคกของเครื่องยนต์นะครับ เคกของเครื่องยนต์เสียงประมาณ เพื่อนๆคงเคยขับรถที่เป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับ เวลาเราขับรถคาร์บูเรเตอร์เนี่ยเวลาเราปรับจานจ่ายนะครับปรับให้มันแก่นะครับ แก่ก็คือ หมุนย้อนมัน หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับมันก็จะแก่นะ ตัวนี้คือปั๊มน้ำที่มันรั่วนะครับปั๊มน้ำที่มันรั่วนะไอตัวข้างขวาคือปั๊มน้ำใหม่ หลังจากที่ จัดการเปลี่ยนปั๊มน้ำเราต้องเปลี่ยนปั๊มน้ำเปลี่ยนวาล์วน้ำด้วยนะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับ วาล์วน้ำเราก็ควรจะหา อุณหภูมิที่พอเหมาะกับ เครื่องยนต์นะตัวนี้ผมไม่ได้ใส่อุณหภูมิตามเดิมมันนะฮะเพราะว่าผมจะต้อง ปรับวิธีนะฮะให้วาล์วน้ำมันทำให้มันเร็วขึ้นนะครับ วาล์วน้ำก็จะต้อง มีอุณหภูมิที่ ต่ำลงมาอีกนะครับคือให้มันเปิดวาล์วน้ำ วาล์วน้ำเนี่ยทำหน้าที่ก็คือเมื่อ ถึงอุณหภูมิ ที่ วาล์วน้ำถูกกำหนดให้เปิดวาล์วน้ำมันก็เหมือนประตูเปิดปิดน้ำนะครับ ถ้าวาล์วน้ำมันไม่ทำงานเนี่ย น้ำร้อนก็ไม่สามารถที่จะ ไหลเข้าไปที่หม้อน้ำไม่สามารถจะวนเวียนอยู่ โทษทีครับไหลเวียนจากเครื่องยนต์ไปสู่หม้อน้ำนะครับ เพื่อจะทำให้พัดลมระบายได้ วาล์วน้ำก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ที่ผมประกอบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะทำการสตาร์ทเครื่อง เพื่อจะดูว่า เครื่องยนต์ทำงานปกติไหม มาฟังเสียงเครื่องกันครับผม หลังจากที่เครื่องยนต์ติดเครื่องแล้วเราก็ปล่อยให้เครื่องยนต์เดินเบาไปเรื่อยๆนะครับการเดินเบาของเครื่องยนต์เนี่ย มัน จะต้อง รันอินไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าวาล์วน้ำจะเปิดนะครับถ้าวาล์วน้ำมันเปิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะ ทำงานได้สมบูรณ์แบบนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความร้อนนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามซีรีส์นี้นะครับผมจะทำตั้งแต่ ความร้อนเริ่มต้นนะฮะที่มันไม่รุนแรง เดี๋ยวไปดู ความร้อนที่มันรุนแรงเลยนะฮะเดี๋ยวต่อจากEP นี้ก็จะเป็น ของความร้อนที่รุนแรงเลยเป็นรถรุ่นเดียวกัน แต่คนละคันนะครับ ฉะนั้น ถ้าใครยังไม่ติดตามผมเนี่ยกดติดตามนะครับท่านจะได้รับ ข่าวสารหรือว่าคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้กดให้ ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ได้รับชมนะครับผมสำคัญมากเลยนะครับในการกดไลค์กดแชร์นะครับยังไงก็ ช่วยกันกด สักคนละไลค์คนละแชร์นะครับเดี๋ยวไปเจอกันนะครับว่า คลิป ที่ความร้อนรุนแรงเนี่ยมันจะทำความเสียหายให้กับเครื่องยนต์ยังไงนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเริ่มต้นในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับความร้อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกับคลิปที่มันรุนแรงมากกว่านี้มันทำ อะไรเสียหายให้กับเครื่องยนต์นะครับ ฉะนั้น วิธีป้องกันนะครับเราควรจะป้องกันยังไงไปติดตาม ในตอนต่อไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ สวัสดีครับผม